มันไม่ได้หลอกแต่เรานะมันหลอกกระทั่งนายลูกน้องเนี่ยโยธาเนี่ยมันขึ้นไปแจกข้าวกลางวันแล้วนายเนี่ยมันขึ้นตามไปแต่ไอคนแจกข้าวลงมาแล้วนายวิ่งไปกวดไอ้นั่นแต่ไอ้นั่นหายไปแล้วกลางวันด้วยนะมันยังล่อเขาเลย
ครับ โอ้
นายวิ่งลงมาหัวฟูมาเลย
โหคือว่าเห็นเลยนะว่าหัวฟูเลยนะโอ้โหเฮี้ยนจริง
ครั้งเดียวเฮี้ยนมากเพราะมันมีคนตายเยอะแล้วยิ่งระยะหลังเนี่ยพอบอกแฝนมันก็แฝนเลยห้อยตรงเต่งตรงเต่งอยู่นั่นอ่ะเพราะมันตอนหลังยามันเข้าไปเยอะไงแล้วมันก็ไปดูดกันจนหลอนอ่ะ
ๆครับ อืมหลอนแล้วก็เกิดการคิดมาก
พอโดนกระตุกหน่อยแฝนเลยแฝนเลยมันก็แฝนเลย
แฝงเลยจริงๆโอ้โห ก็ระยะเวลาที่ น้าหมูเจอนี่ประมาณกี่ศพแล้วที่อยู่ในยุคของน้า
โอ้โหอยู่ในยุคของน้า
ที่ ประมาณ
เดือนเดียวโอ้โหนับไม่ถ้วนอ่ะเดือนเดียว6 ศพมั่งบางที2 วันศพโอ้ยพวกขึ้นมาใหม่ๆมันทำใจไม่ได้เข้าใจป่ะมันก็แฝงไอ้พวกเด็กเด็กเด็กส่วนมากมันจะเป็นคนเหนือพอถึงเวลาปาดมันปาดเลยอย่างอาซือแช่เฉินเนี่ยเขาปาดนี่เขาไม่ได้ปาดอย่างนี้นะเขาเล่นเบ้านี้เลยเนี่ยมีดช้อนรับคมๆเนี่ยเล่นนี่เลย เลือดพุ่งมาเหมือนฟูเหมือนฉีดน้ำเลยอะแล้วก็นั่งคอห้อยอยู่นะ
เสียชีวิต
นายขึ้นไปวิ่งลงเลยเห็นน่ะ โอ้โหครั้งเดียวนี่